เปิด
เดินดูของทั่วไปครับ บรรยากาศ ของขายเยอะไหมครับ
มาเพิ่มหลังจากนี้แบบไอ้นี่ ของมันลงไปแล้วไม่ใช่มันเพิ่งเปิดไม่ใช่เหรอ
เปิดมาประมาณ ต้นเดือน
ให้เวลา
ต้นเดือนเออต้นเดือน
ต้นเดือนไหนธันวา
ของขายเยอะนะครับ
หรอกว่าต้นมกรานี่ไม่ถึงสองอาทิตย์เลยนะ ถือว่าเร็วแล้วเนี่ยเปิดแล้วนะ
เออ เพราะว่าพี่ไม่รู้ตอนปลายเดือน ปลายเดือนมาไม่ปลายเดือนไม่มา
คนไหน
ผมจำไม่ผิดก่อนเนี่ยมันก็เหมือนมันก็เป็นตลาด
ตอนแรกเปิดอินดี้เหมือนกันแต่เจ๊ง
อ๋อ
เพราะว่าไม่มี
มันมันเป็นเออมันเป็นแนวแนวตลาด แต่ว่า ที่ไม่ได้มันก็หายไปแล้วมันก็กลับมา
เนี่ย ออฟฟิศ
หลายปีแล้วนะ
ของทั่วไปเดินเล่นนะเดินชิล
ไม่หรอก มันมันดีกว่านี้ว่ะ
เดินชิล
ดีกว่าตรงที่ว่าคนก็กินอาหารทะเลแล้วออกมาสามารถเข้าไปต่อ
แต่ตรงนั้นมันเข้าเข้า เข้าหลังเข้าเข้าเข้าอะไร
ว่าต่อไปอ่ะ รถไฟฟ้ามันมาใช่ไหม แล้วมึงคิดว่า อันนี้มันจะดีที่
ก็มันจะดีแต่หลังจากนี้ไงแต่ว่า ตรงนั้นแม่งคอนโดอะไรก็อยู่ข้างหน้าเลยว่ะ
โอ้แล้วตอนนี้เขาเขาไม่สร้างคอนโดตอนนี้เขาสร้างคอนโดอยู่ ที่สาวหายไปเป็นสิบที่สิบที่
เราเช่าคอนโดอยู่
ตอนนั้นไม่มีใครไม่มีใครสนใจบ้านของเรา
มีค่ะก็คันเดียวกัน
อ๋อเสื้อผ้าของกิน
อะไรเอาไข่เจียวอ่ะ ครับสั่งอะไรครับผม ไม่เอา
กินอะไร
แล้วบอกกิน
ก็เห็นพี่อยากกิน
อ้อยฮะอ้อย อ๋อ
กินเลยนะ ทำให้หลับสบาย
สบายเนี่ยอะไรคือเริ่มจะเป็นเบาหวานคือไม่ยาก
นี่เอาจริงนะมีอยู่อย่างหนึ่งกินแล้วมันช่วยได้คือกาแฟ
อ๋อเจ้าสัว
พี่พี่กินกาแฟอ่ะ
ซูชิ
เวลาหลับ โอ้ นั่งครึ่งชั่วโมง พี่หลับ
ไม่ต้องห่วง กูกินได้ประมาณวันละห้า
หอยลวกทะเลเผาครับร้านนี้ก็น่ากิน
แล้วมึงคิดว่าเป็นไง
ดื้อยาแล้วล่ะครับ
ทีมสองเครื่อง
ไก่ย่าง
สองเครื่องเลยเหรอ ก็เครื่อง
เดินดูเรื่อยๆ น่ากินไหมครับ เดินชิวๆอ่ะ ชิวๆนะครับ
เดินให้หมดทุกช่องอ่ะ
เดินชิวๆอ่ะ
ก็ลองร้านอื่นดูว่า
ก็ร้านเมื่อกี้มันอยู่ร้าน
พี่ก็มะพร้าว
ชิวๆนะครับ
อ่าฮะ
ไม่กินกันอะไร
เดินดู
อะไรวะ
เดี๋ยวก่อน อ๋อโทษโทษ
ยังไหมครับ ยังยี่สิบบาทเลยจ้า
ดูทั่วไป
ถ้าไม่ใช่ไป
ไม่เปลี่ยน ไม่
เดินเล่น
กินแล้วเป็นไร กินแล้วเป็นไร
กูหาร้านเหมือนเดิม เลยมาประมาณสามเจ้ามันคงไม่มีแล้วล่ะ
เตะแบบเท้านะ
ไปเลย
บาง
เปิดเรื่อง
โอ้ นี่อ่ะ แต่แต่ไวทองช่วยได้แล้วพี่
โอเค เขาแบบแจกข้าวโพด
ผมดูให้ได้
ติ่มซำ
อ่า
เงียบ
เพราะว่าแถวนี้เป็นส่วนมากจะเป็น
จัด อุ้ย ลุก
ทำไมดี ห้าทีอ่ะ
แตงโมฉันสั่งได้ค่ะ
อ่า
เอาลาวมากินนะ
อ๋อเออ
ว่า พี่เอาน้ำมะพร้าวใช่ไหม ซื้อที่ก่อนโลคาตินเนี่ย
เออโดยจริงว่ะกูไปหามะพร้าวอ่ะ เจอแถวนี้เนี่ยเจอ
นั่งอยู่ตรงตรงลานจอดรถเลยอ่ะ เวลาพี่อ่ะเวลาพี่จะไปซื้อเวลาพี่จะซื้อเบียร์ไปซื้อป่ะ คนอะไรดี อะไร
คน
ก็บอกว่า บอกบอกกับม้าบอกว่า
คนธรรมดาครับ ซื้อหลัง
แล้วไปรอแกงไหนเดีย
ก็แถวนั้นแหละ
เออนั่งรอนั่งรอเสร็จแล้วนั่งรอนั่งกิน อ๋อ
เท่าไหร่ครับ
นั่งแถวเนี้ย โอ้รถจอดเยอะมากรถมอเตอร์ไซค์ครับอืมเปล่าไม่มีอะไรนี่พูดพูดกับกล้องรถมอเตอร์ไซค์เยอะมากโอ้ ข้างหลังก็รถกระบะครับส่วนใหญ่ แล้วแกคงมาซื้อน้ำมะพร้าว อ๋อ ไปครับบรรยากาศโอ้โห อ๋อ อารมณ์เย็นสบายนะ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ